สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นได้ไป ต่องวดของปู่ศูนย์ห้านะครับหลังจากที่งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านะครับปู่ให้ตัวเลข เก้าหนึ่งแปดนะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขกลับของหกหนึ่งแปดนะครับกับแค่ตัวเลขเก้าตัวเดียวนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าในงวดวันที่สิบห้าเมษายนนี้กันได้เลยครับ
กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เออเจริญพร ไปเรื่อยเก้าบริรวยชแนลแล้วก็ พัชรัตน์เออเจริญพั
คร บ
ค่ะปู่ค่ะ
ร
ครับ
พากันมาตามตัวเลขแนวทางต่องวดได้อค่ะปู่
เออ เอาเอาจัดเอานะ
ค่ะปู่ค่ะ
ครับ
เตรียมนะ
ค่ะ
ครับ
เออตำบลเก้าหก
อันไหนนะคะปู่
เก้าหก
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 แปดหก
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 เก้าสี่
เก้าสี่
แปดสี่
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 สี่ตัวนะ
สี่ตัวป่ะครับปู่
กันล่างสี่ตัวล่างสี่หนึ่ง
เอาอันที่เอามาสี่ตัวนี้เป็นบนป่ะครับปู่
ใช่ใช่บนบน
ค่ะ
ครับ
บันนี้ล่างนะครับปู่เนาะ
อ่างล่างได้ได้สี่หนึ่ง
ค่ะ
ครับสี่หนึ่ง
สี่สอง
ครับสี่สอง
สี่สาม
สี่สาม
สี่เก้า
สี่เกา
สี่เก้้า
ไอ้สี่แถวนะสี่ตัวนะ
ค่ะปู่
ครับ
เออ ไอ้ เอฟซีก็ไอ้ โชคดีเมื่อวันวันนี้ได้ได้ไวนะ
ค่ะปู่
ครับ
มันออกสวยด้วยออกสวยมันก็ได้สวยนะ
ค่ะ
ครับ
กินได้ทันได้ทันโมมันออกได้ สวยงามเลยมันออกแปดหนึ่งหกนะ
ค่ะ
ครับ
เออตัวไม่ใช่หกหนึ่งแปดนะ ใช่ไหม
มันมันออกหก หกหนึ่งแปดค่ะปู่
อ๋อหกหนึ่งแปด
ค่ะ
ใช่ครับ
มันมันพลาดไปตัวแต่เก้าหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะของปูไหมาเก้าหนึ่งแปดค่ะปู
ครับ
ใช่ใช่ใช่เออเออ
เกือบเป็นสามตัวตรงนะปูเนาะค่ะ
ใช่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  แต่นี้ก็โทษเนาะมันไกลเนาะตอนนี้ช่วงหน้ามันก็หน้าฝนด้วยนะ
ค่ะปูค่ะ
ครับใช่ครับ
น้ำมันก็แพงด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เออไม่ไม่เป็นไรโทรมาก็แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ปูก็ว่างอยู่
จ้าปู
ครับ
ก็ก็ได้นี่ก็คิดว่า ก็คงจะ มั่นใจอ่ะนะ
ปูเน้นตัวใดคะ
ก็ออกแปดสี่นะ
ครับแปดสี่ครับ
แปดสี่ค่ะ
ข้างบนรองเก้าสี่มาข้างบนนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ข้างล่างโอ้ให้สี่สามนะ
ครับสี่สาม
จ้า
รองสี่หนึ่งนะ
ครับลองสี่หนึ่ง
อ่าก็ให้บอก เอฟ ซี ก็แล้วกันใน วันนี้ก็ ลงแดงเกิดลูกปูศูนย์ห้านะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีนิมิต ดีวันนี้นะนิมิตดี ของหวยออกมาก็ได้นิมิตดีเลย
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามั่นใจนะ
ค่ะปู
ครับ
จะเต็มที่เลยนะ
ค่ะ
ครับ
มึงเลยรวยห้าเก้าแล้วมึงเลยรวยแชนแนลแล้วก็ทศนัท
ครับ
ว่า เอฟ ซี ทั้งหลายดู ไอ้มากๆนะ ในสองสามช่องเลยนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าก็ตรงนี้มันหน้าฝนไม่ต้องมาหรอกบุกบวกสงสาร ขับรถไกลนะ
ค่ะปู ค่ะ
ครับ
อยู่ไกลด้วยดิ
ค่ะปู
ก็ ก็คงจะเกิดมาแล้วก็เพราะว่า ยังต้องไม่เข้ามุกก็ไม่ให้เลยนะ
ค่ะปู
ครับ
แต่ก็เทพเทวดาก็ยังอยากให้หนึ่งในห้าเก้าหน่วยรวยชาแนลแล้วก็ทศรัตน์ได้สืบต่อไปนะอยู่
คร
จ้า
ส่วนห้านะ
ับ
ค่ะ
ครับปู่
อ่า แล้วก็ขอให้ ฝาก เอฟ ซี ทั่วประเทศดูมือห้าเก้ามือรวยชาแนลแล้วก็ทศรัตน์ด้วยนะ สองแม่ลูกก็ขอให้โด่งดังไปทั่วโลกทั่วประเทศไทยเลยนะ
ค่ะสาธุค่ะปูค่ะ
สาธุ
ไปรวยๆลูกไปรวยๆนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ก็หนูก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ
ค่ะ
ครับ
หนูก็ ที่ว่ามันคิดได้ตัวนี้นะ มันก็ให้จดเอาก็แล้วกันนะ
จ้าปูค่ะ
ครับ
นับเอาแล้วก็แบบแจ้งบอกอ่า เอฟ ซี เขาก็แล้วกัน
ค่ะ
บอก
ครับ
บางทีก็โทรศัพท์มันก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ค่ะเดี๋ยวเอาปูขาเดี๋ยวกันเดี๋ยวขน่อยขอโทษทวนเอ้ยเดี๋ยวขอทวนตัวเลขได้บ่คะขน่อยยันจดผิดไหมคะปู
ได้ได้ได้
ค่ะอันสำหรับเลขบนอันปูไหมามีเก้าหก แปดหก เก้าสี่แล้วก็แปดสี่แม่นบ่คะปู
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็อันบนนี่เด่นแปดสี่ร่องเก้าสี่แม่นบ่คะ
ถูกต้องถูกต้อง
บันนี้ล่างค่ะ
มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็สี่เก้าใช่ไหมครับ
ใช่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 
ส่วนเลขเด่นนั้นก็คือสี่สามเลขรองเป็นสี่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ค่ะปู่
ไอ้ไอ้ซื้อลอตเตอรี่นะ
จ้าปู่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไอ้ เอฟ ซี หาที่ลอตเตอรี่ได้ มั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
ครับ
มั่นใจ ทั้งบนทั้งล่างมั่นใจวันนี้มั่นใจมากๆ
ค่ะ
ครับ
โอ้ว่า เอฟ ซี ให้สมหวังสมหวังนะ
ค่ะ
ครับ
ปู่ค่ะ
ขอให้ ฝาก เอฟ ซี ดูมือห้าเก้ามือรวย channel แล้วก็ทศรัตน์ให้มากๆนะ
ค่ะ
ครับ
หัวใจช่วยนะลูกนะ
ค่ะ
ครับ
ปู่ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู่ กราบนมัสการค่ะ
สาธุเจริญพรมือห้าเก้ามือรวย
ค่ะสาธุ
channel และทศรัตน์นะ
ค่ะปู่ค่ะ
ครับ และนี่ก็คือตัวเลขของปู่ศูนย์ห้าที่ผมได้เขียนสรุปมานะครับสำหรับวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ เลขบนนั้นก็มี เก้าหก แปดหก เก้าสี่ แล้วก็ แปดสี่ นะครับ เลขเด่นนั้นก็คือ แปดสี่ ส่วนเลขรองก็คือ เก้าสี่ แล้วเลขล่างนั้นก็คือ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เก้า เลขเด่นที่สุด เป็น สี่สาม เลขรองเป็น สี่หนึ่ง นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ